อสุนีบาตฟาดธรณี มุดใต้น้ำสะกดจระเข้ เสกกรรไกรบินตัดหมาก และนี่คือวิทยาคมอันศักดิ์สิทธิ์ จากศิษย์สายตรงวัดเขาอ้อเมืองพัทลุง พระอาจารย์ทองวัดดอนสะท้อน อำเภอสวีจังหวัดชุมพร ท่านเกิดเมื่อราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก ที่อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรคนสุดท้องของตระกูลพรหมสุวรรณ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ท่านได้อุปสมบทและเข้าศึกษาที่วัดหน้าพระธาตุ สำนักพระครูกาแก้ว ก่อนออกจาริกธุดงค์ศึกษาธรรมและวิทยาคมจากหลายสำนัก จนได้เรียนกับพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อเมืองพัทลุง ท่านจึงกลายเป็นศิษย์สายเขาอ้อโดยตรง ต่อมาท่านธุดงค์ขึ้นมาจนถึงชุมพร และจำพรรษาเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนสะท้อนตลอดชีวิต ชื่อเสียงของท่านเลื่องลือทั้งความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และวิทยาคมอันเข้มขลัง ครั้งหนึ่งท่านเสกกรรไกรให้ตัดลูกหมากบนต้นไม้ได้เอง เสกใบมะพร้าวให้กลายเป็นงูเพื่อเตือนสติเด็กๆให้หายซน สมัยนั้นแม่น้ำสวีหน้าวัดมีจระเข้ชุกชุม ท่านดำน้ำนานนับชั่วโมงเพื่อไปดู และสะกดไว้ที่ท่าน้ำ หากจระเข้มาเพียงท่านเอาเท้าเหยียบลงน้ำ ก็จะมีฝูงนากมาไล่จนจระเข้หนีไป อีกครั้งหนึ่งท่านใช้วิชาอสุนีบาตฟาดธรณี ทำลายแก่งหินอาถรรพ์ที่กลืนชีวิตผู้คน ท่านว่าต้องใช้อาวุธพระอินทร์ ฟ้าก็ผ่าลงมาสามเปรี้ยง หินแตกกระจายต่อหน้าผู้คน เป็นที่ประจักษ์แก่สายตา เหรียญรุ่นแรกใบสาเกและเหรียญพระพุทธชินราชของท่านยังคงเป็นที่ศรัทธาและนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ พ่อท่านทองละสังขารเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สิริอายุรวม เจ็ดสิบเก้า ปี ห้าสิบแปด พรรษา แม้กายท่านดับสูญแต่คุณงามความดีและตำนานอภินิหาร ยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนตราบจนทุกวันนี้ เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่ มะอะอุ